สวัสดีครับได้ยินชัดนะครับ ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน นะครับ วันนี้ไม่รู้จะกล่าวยังไงเลยนะครับ ปลื้มใจและตื้นตันใจสำหรับการต้อนรับเวลคัมของทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันยาวเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมี panel อีกอะไรอีกนะครับ แต่ก็ อยากจะพูดความในใจแล้วกัน ว่าทำไมเกิดงานนี้เกิดขึ้นนะครับ คุณ กิติคุณคุณชานนท์ก็ได้พูดกล่าวความเป็นมาของงานนี้ เหมือนกับ มากดปุ่มผมอะ <laughs> นะครับคือ ทุกท่านก็รู้จักผมดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคนที่ crazy อย่างที่เขาว่านะครับอาจจะ crazy มากกว่าที่เขาว่าด้วยซ้ำนะครับระเบิดเข้ามากดปุ่ม แล้วมันก็เลยระเบิดออกมาเป็นงานนี้ เราไม่เคยคิดจะจัดงานแบบนี้มาก่อนเพราะมันไม่ได้เป็นเทรดของเราไม่ได้เป็น อะไรที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ นี่ก็คือจริงๆก็เราทำงานมาบริษัท EEC นี่ 1976 นะครับคือเกือบจะ50 ปี แล้วเราก็ทำงานพวกนี้มาตลอด นะครับอย่างคุณเล็กเนี่ยทะเลาะกับผมมา ตลอดทั้งชีวิตอ่ะ <laughs> ไม่ใช่คุณเล็กคนเดียวคุณมาดีคุณฉัดทุกคนเนี่ย หลายๆท่านที่เป็นสถาปนิกที่รักกันดีแต่ก็ทะเลาะกันเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราทำให้ได้งานดีๆท่านดร.สุนทรด้วย <laughs> โอ้ยแรกๆกับพี่สุนทรนี่เรียกว่า โอ้โห <laughs> แต่เราต้องการสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดีที่ไม่เหมือนเดิม ที่เป็นคือใช้คำว่านวัตกรรมมันไม่แค่คำพูดที่เป็นตัวแทน ในสิ่งที่เรากำลังจะทำ แต่จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันคือ คำพูดคำที่ว่าเราทำพรุ่งนี้ให้ดีกับวันนี้ นะครับแล้วก็คำว่าพรุ่งนี้มันมาเร็ว future มันมาเร็ว เราออกแบบโครงการโครงการหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้สร้างเสร็จภายในปี2ปี หลายๆโครงการมาสร้างเสร็จ3ปี5ปีบางที7ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยบางทีเราต้องมองแบบ มี vision เราต้องรู้ว่าอีก3ปี5ปี7ปีข้างหน้ามันจะอะไรเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เรากำลังจะทำมันต้องตอบโจทย์ไม่ได้ตอบโจทย์วันนี้มันตอบโจทย์อีกหลายๆปีข้างหน้า แล้วต้องตอบโจทย์ได้ดีด้วย ในขณะที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในสภาพวิกฤต วันนี้ต้องพูดกันนะครับว่า โอ้คุณแก้วก็อยู่นั่น เราอยู่ในโลกที่กำลังวิกฤต ถ้าใครวันนี้ยังไม่เห็น ว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย วันนี้เราทุกคนต้องตระหนักแล้วว่าโลกมันวิกฤต แล้วเราต้องแก้ปัญหาด้วยยาที่มันแรงพอ ยาที่แรงพอวันนี้เราใช้ตัวแทนคำพูดว่านวัตกรรม จริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านวัตกรรมด้วยซ้ำมันต้องเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องลงมือทำด้วย เราใช้คำว่า connect the dot connect the I dot เราว่าทุกคนที่มานั่ง ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็น นักนวัตกรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างนวัตกรรม หรือผู้ที่จะเอานวัตกรรมไปใช้ I นี่คือ innovation งานนี้เกิดขึ้นเพื่อต้องการจะเชื่อมโยง มันไม่ได้แค่เทคโนโลยีที่ท่านเห็นในงานนี้ ผมว่าเทคโนโลยีที่ท่านเห็นในงานนี้เป็นส่วนประกอบ เป็นเพียงส่วนประกอบ ของสิ่งที่เราจะพูดกันเนี่ยคือถ้าไม่มี บูธต่างๆ เหล่านี้ไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้ไหมท่านจับต้องได้ ท่านก็จะบอกว่าไอ้สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันทำได้จริงหรือ มันอยู่ที่ไหน มันราคาเท่าไหร่ มันทำยังไง แล้วส่วนมากว่ามองเรื่องนวัตกรรมปุ๊บก็จะมองเป็นเรื่องที่มันยาก จริงๆแล้วนวัตกรรมบางอย่าง หลายๆอย่างไม่ยาก นวัตกรรมบางอย่างหลายๆอย่างไม่ได้ต้องเพิ่มเงินอย่างที่คิด หลายๆอย่างมันอาจจะช่วยคุณทำงานง่ายขึ้น อาจจะทำให้คุณถูกลง แล้วอยากจะให้มองว่ามันต้องเป็น ecosystem บางทีเรามองเรื่องการก่อสร้าง เรามองแค่ capital เรื่องของการ ค่าก่อสร้าง มันมองแค่ค่าก่อสร้างอย่างเดียวไม่ได้ ผมเป็นคนออกแบบ หลาย ๆ ท่านที่นั่งอยู่ในนี้เป็นนักออกแบบ แต่เราจะทำโครงการให้ดีสักโครงการหนึ่ง ออกแบบมันแค่นี้ การก่อสร้างตรงนี้ การใช้งานตลอดชีวิตของมัน ขั้นตอนในการก่อสร้าง เรามีคำว่า circular economy มีหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราบอกว่าเราเป้าหมายทำให้สิ่งต่างเหล่านี้มันสำเร็จ มันทำแค่ ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไม่ได้นะครับ